ปลูกต้นอะไรลูก
นางรัก
ปลูกต้นนางรัก
กดดีๆลูก
ทำต้นตรงๆเออ
ใส่อันละสองต้นไปได้ ไม่ตาย
อ่ะนี่นี่ มาปลูกอีกอ่ะ สองต้นนู่นเอาไปไต่ตรงยายนู่น หันหน้ามาหาแม่ ไม่ใช่หันไปทางนู้นอ่ะ <laughs> ไหน ดูแม่ จับต้นไว้เออ ปลูกต้นอะไร หอมไหม หอมดิ
หอม
มันคืออะไร ลูกอะไร
ลูกแตงไทย
หันมา
ปลูกไว้
ใครปลูก
ยายลุน
หนูได้ปลูกไหม
ไม่ได้ปลูกเพราะว่าหนูปลูกแต่อันนู้น
ไหนอันไหนพาแม่ไปดูสิ
ปลูกอันนู้น สวยมาก ตรงต้นนู้นก็มี
แล้วมันสุกหรือยัง
แต่มันไม่มีนะ
นั่นล่ะ
นี่ตรงนี้ก็มี
ระวังมดนะลูก
ตรงนี้ก็มี
ไหน
ไอ้ลุงบอกว่าตรงนี้มี
ตรงไหน ไหนหนูปลูกตรงไหน
ยายปลูก
หนูปลูกตรงไหน
ปลูกตรงนี้ มาโตขึ้นมาเอง
เด็ดได้หรือยัง
เด็ดยังไม่ได้
กินได้ยัง
จะกินยังไม่ได้ตรงนี้
เพราะว่าเป็นอะไร
มันยังไม่สุกตรงนี้ยังกินไม่ได้ยังยังไม่แตกตามมาดู
แตงไทย มีอะไรบ้าง
มีอันนี้ด้วย
มีอันนี้คืออะไร
มีต้นนี้ นี่ไงมันออกรวงเยอะมาก อันนี้ต้นกล้วย
กล้วยอะไร
ต้นกล้วยมันโตขึ้นแต่กลางงานแล้วตรงนี้มีมียาง
มันมียาง
ใช่มียาง
มีอะไรอีก
มีอันนี้ ต้นกล้วยต้นใหญ่ เนี่ยมีบ้างตรงนี้
นี่นาใครนี่
ฮะ
อันนี้นาใคร
หน้าหนู
ฮะ
นี่เนี่ยอันนี้มันโตขึ้นอันนี้มันจะโตขึ้นเยอะ
เนี่ยใครปลูกหญ้าเนี่ย
นะ
เนี่ย
ยีดูนั่นแหละ
ปลูกไว้ให้ใคร
ปูไว้ให้ให้หนู
<laughs> หนูกินหญ้าเหรอ ตัวอะไรกินหญ้า อย่าไปใกล้มา
ก็หนูไปดู